ครับเด็กๆทุกคนวันนี้เจอกับคุณครูชูเกียรติอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย ในชั้นระดับประถมศึกษาปีที่3นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือในวันนี้ก็คือบทที่3นะครับ บทที่3ก็คือการผันอักษรผันอักษรคืออะไรผันอักษรก็คือเป็นการออกเสียงคำให้ตรงกับวรรณยุกต์และเขียนรูปคำให้ถูกต้อง ซึ่งบางคำจะมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันนะครับ หลักสำคัญเลยก็คือการใช้นิ้วของเราให้เป็นประโยชน์นะครับนิ้ว มีทั้งหมด5นิ้ว นะครับนิ้วที่1ก็คือเสียงแทนเสียงสามัญ นิ้วที่2คือนิ้วโป้งก็คือใช้แทนเสียงเอก นิ้วกลางใช้แทนเสียงโท นิ้วนางใช้แทนเสียงตรี และนิ้วสุดท้ายก็คือ นิ้วก้อยใช้แทนเสียงจัตวา การผันอักษรนะครับนักเรียนต้องควรทราบก่อนว่า อักษรแต่ละอย่างผันอย่างไรอักษรกลางผันได้กี่เสียงอักษรสูงผันได้กี่เสียงและอักษรต่ำผันได้กี่เสียง แต่อย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คืออักษรกลางมีอะไรบ้าง นักเรียนควรทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเพราะเราเรียนมาตั้งแต่ประถม2แล้วใช่หรือไม่ครับ นะครับอักษรกลางก็จะมี ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งที่นักเรียนท่องมาตั้งแต่ประถม1แล้ว นะครับแล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นการผันอักษรว่า อักษรกลางนะครับมีตัวสะกด อักษรกลางมีตัวสะกดเสียงยาวเสียงสั้นนักเรียนต้องควรทราบว่าผันได้ทั้งหมดกี่เสียง นะครับต่อไปนี้เป็นหลักการสั้นๆง่ายๆที่นักเรียนจะต้อง ทำได้ นะครับอักษรกลางผสมสระเสียงยาว จะผันได้ทั้งหมด5เสียง อย่างเช่นคำว่ากา กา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 ผันได้ทั้งหมด5เสียง ปอปลาผสมสระเสียงยาวก็ผันได้ทั้งหมด5เสียงเหมือนกันก็อย่างปลาป่าป้าป้าป๋า นะครับ และ มีตัวสะกดที่อยู่ในแม่ กล แม่กลมแม่เกยแม่เกลและแม่กงก็สามารถที่จะผันได้ทั้งหมด5เสียงด้วยเหมือนกันอย่างเช่นคำว่าดอย ดอยดอยด้อยดอยดอยเราจะใช้นิ้วของเราให้เป็นประโยชน์ในการผันเสียงอักษรนะครับผม ส่วนต่อไป อักษรกลางผสมสระเสียงสั้น จะผันได้ทั้งหมดกี่เสียงครับ ทั้งหมด4เสียง อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูให้ดูให้ไปวันนี้นะครับ จะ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 นะครับ ผันได้กี่เสียง และ ที่สำคัญที่สุดถ้ามีตัวสะกดในแม่กก แม่กบและแม่กด นะครับจะผันได้แค่4เสียง นะครับเสียงพื้นเสียงจะอยู่ที่เสียงเอกนักเรียนคอยดูนะครับนักเรียนดูนะลูก จาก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  นะครับ ต่อไปเป็นอักษรสูงนะครับอักษรสูงหลักการจำอักษรสูงก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเศรษฐีที่ครูเขียนไว้ข้างบนนะครับ นะครับต่อไปก็เป็นหลักการเดียวกัน นะครับ อักษรสูงผสมสระเสียงยาว นะครับไม่มีตัวสะกด จะผันเสียงได้ ทั้งหมด3เสียง นะครับยกนิ้วขึ้นมาเลยนะครับ พาผ่าผ้าผาผาคำว่าผาอยู่พื้นเสียงอยู่เสียงจัตวานะครับผันได้แค่3เสียงตามตัวอย่าง นะครับ ส่วนคำที่2คำว่าขาวคำว่าขาวมีตัวสะกดแต่อยู่ในตัวสะกดที่สามารถผันได้ทั้งหมด3เสียง นะครับ ข่าวข่าวข้าวขาวขาวพื้นเสียงอยู่ที่เสียง จัตวาเหมือนกันนะครับ ส่วน ที่มีตัวสะกดในแม่ กกแม่ กบและแม่กดจะผันได้แค่2เสียง นะครับ ต่อไปเป็นการผันอักษรต่ำอักษรต่ำจะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือมีทั้งต่ำเดี่ยวและต่ำ คู่ นะครับต่ำเดี่ยวก็คือที่เราจะต้องจำก็คืออะไร งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก นะครับส่วนอักษรต่ำคู่ก็จะเป็นพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างข้อที่1นะครับ งองูเป็นอักษรต่ำ ผสมสระเสียง ยาว นะครับ ผสมสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดจะผันได้ทั้งหมด3เสียง นักเรียนลองผันเลยนะครับ งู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  คำว่างูก็เป็นพื้นเสียงอยู่ที่เสียงสามัญ นะครับพื้นเสียงอยู่ที่เสียงสามัญ คำว่าคา คาขาข้าขาขาคำว่าคาก็อยู่เสียง สามัญนะครับต่อไปถ้ามีตัวสะกด นะครับมีตัวสะกดอยู่ในแม่นอหนูมอม้า ยอยักษ์วอแหวนงองูก็จะผันได้ทั้งหมด3เสียง นะครับอย่างเช่น นาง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 คำว่านางก็อยู่พื้นเสียงอยู่ที่เสียง สามัญ นะครับ อีกตัวหนึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่ กอไก่บอใบไม้ดอเด็กจะผันได้แค่2เสียง ดูคำว่าคะ นะครับ เสียงสระผสมด้วยสระเสียงสั้นก็จะผันได้แค่2เสียง นะครับดูนะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะผันเสียงได้ถูกต้องโดยใช้ นิ้วทั้ง5นิ้วให้เป็นประโยชน์นะครับ นิ้วโป้งนี้จะเป็นเสียงแทนเสียงสามัญจะจำได้ง่ายมากสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวา นะครับ ถ้าเราจำได้เราก็สามารถที่จะผันเสียงได้ถูกต้องนะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจ ในบทเรียนในครั้งนี้แล้วเจอกับคุณครูใหม่ในคราวหน้าในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม
ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาทำแบบทดลองความมั่นใจนะครับขอให้นักเรียนลองทำดู แล้วส่งมาให้กับคุณครูนะครับผม